โอเคครับทุกคนอยากมาค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
นักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ลางสังหรณ์
ลางสังหรณ์ก็จะมี fan meet เป็นไงบ้างกับการเตรียมการในวันนี้อ่ะพูดถึงวันนี้ก่อน
วันนี้ใช่ไหมครับโอ้โหเอาจริงพวกเราตั้งแต่พูดว่าจะมี fan meet พวกเราดีใจมาก นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วไม่คิดว่าเราจะได้มี fan meet เป็นของพวกเราเองนะแล้วแบบตื่นเต้นมากๆวันนี้แค่เป็นออเดิร์ฟเฉยๆนะจ๊ะ
ออเดิร์ฟเลยนะ
วันนี้มาทำอะไรกัน
ไม่ทำอะไรกัน
มาถ่ายถ่ายสำหรับตัวโปรโมทครับผมก็มาในคอนเซปต์ Lost in the Jungle ทุกคนก็จะเห็นว่าข้างหลังอ้าวไม่มีแล้ว หายไปแล้วทุกคน ก็จะมีแบบพวกเต็นท์ camping อะไรอย่างเงี้ยครับ
Lost in the Jungle นี่ก็คือเราจะพาทุกคนนะ
อืม
ยังไง
เข้าไปสนุกในป่า
เฮ้ย
ไป enjoy กับโชว์ต่างๆของพวกเราที่พวกเราได้จัดเตรียมกันบอกได้เลยว่าเข้มข้นมากๆ
ใช่
เห็นแค่ list เพลงแล้วโอ้โห
list เพลงอีกแล้ว
น่าจะไม่ได้ออกมา
แล้ว list โชว์ที่เราต้องโชว์อีกเพราะดูจากดูจากตารางที่พวกเราซ้อมเนี่ยก็บอกเลยว่าแน่นมาก
ใช่
เตรียมจัดเต็มทั้งโชว์ทั้งทุกอย่างพร้อมให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
ทั้งเดือนมีนา
ถูกเรียกได้ว่าจัดเต็มพร้อมพาทุกคนหลงป่าไปด้วยกันนะ
อ่าแต่แต่ก็ยังออกพร้อมกันนะพวกเราก็จะเป็นคนที่จะพาทุกคนเนี่ยออกมาจากป่าเอง
หรือทุกคนออกมาพวกเราก็สนุกต่อ
เราหลงแทน
อ่ะ
มันให้เข้ากับธีมละครซีรีส์
อืมมันสอดคล้องกันอยู่แล้วครับ รวมถึงโชว์ต่างๆ อะไรต่างๆ ก็จะมีลูกเล่นอะไรที่แบบมันสอดคล้องเกี่ยวกับคอนเซปต์ที่พวกเราได้คิดโชว์กันแต่ละคนขึ้นมา
ใครพลาดครั้งที่แล้วนะ งานครั้งที่แล้วใครพลาดรู้นะหลายคนพลาด งานนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สนุกกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเลยบอกเลย
เพราะว่ามีโชว์กลุ่มก็มี
ใช่
คู่ก็มีมีโชว์เดี่ยวอีกว่า
โอ้
มีแน่นอน
มีแน่นอน
ติดตามนะฮะ
โชว์เซอร์ไพรส์นะครับโชว์เซอร์ไพรส์มีมีครับ
หมายถึงว่าเซอร์ไพรส์ความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอย่านับเลยครับโชว์เซอร์ไพรส์อ่ะมันมัน
เซอร์ไพรส์ทุกโชว์
มันจริง ใช่
ใช่ครับ
อาจจะมีห้อยโหนพยานจากฟ้า
ก็ไม่
ต้องรอดูไม่แน่
แน่แท็กอาจจะมุดดินขึ้นมา
โอ้
แล้วแท็กครับ
ซื้อซื้อครับซื้อซื้อมุดดินขึ้นมาเลยนะ
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อ
ถ้าอยากธีมของงานที่ให้เป็นคนคิดแต่ว่าเออจะต้องแบบเนี่ย Lost in the Jungle อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการคุยคุยกันครับผมมีการคุยคุยกันระหว่างแบบว่า พวกเราเองกับทาง Idol Factory นะครับเราก็เลยได้สรุปมาเป็น Lost in the Jungle นั่นเองใช่
คือเหมือนว่าเรื่องราวของลางสังหรณ์ของพวกเรา มันคือการประจนภัยไปเจอสืบสวนสอบสวนต่างๆ หรือไปเจอในที่ต่างๆ เรื่องลึกลับต่างๆเนาะก็อยากให้เดินทางไปกับพวกเราด้วยพวกเราก็เลยแบบว่าพาทุกคนไปผจญภัยไปเจอ station อะไรต่างๆเนี่ยต้องรอดูว่ามันจะสอดคล้องกับซีรีส์ของเราไหม
ใช่เผื่อใครยัง move on จากซีรีส์ไม่ได้ก็ยังยังจะ relate กันอยู่หรือเปล่า
เรียกเรียกว่าแต่มีคดี remind กับซีรีส์ของ
ถูกต้อง
แน่นอน
ไม่ให้ทุกคนไปไหนแน่นอน
เดี๋ยวเฮงจะแปลงร่างเป็นพญานาค
เอา
ก็ไม่แน่เออ
จะถาม พญานาคกับครุฑจะมายังไงครับ
โอ้ยผมสลิงมาแล้ว
เฮ้ย
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่แต่มุดดินให้แท็กคนเดียว
มุดดินแน่นอนมุดดินแน่นอน
มุดดินไหม
ได้
เออเอาพูดแล้วนะ
ออกสื่อแล้วนะถามว่าในฮอลมีดินให้มุดไหมแค่นั้นแหละเอาดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้หมด
ขอแค่แท็ก
สร้างได้หมด
เออ
เอาเถอะ ได้
นั่นแสดงว่าใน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  fan meet ครั้งนี้มีความเดือดไฟอะไรก็ไว้เยอะมากเพราะมัน
เยอะมาก
ความลึกลับ
ใช่
ใช่
โชว์เราจัดเต็มครับ
ใช่มันจะพาทุกคนตามธีมนะครับ Lost in the Jungle ทุกคนต้องไปหลงป่าพวกเราก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะเป็นคนพาออกมาเอง
ใช่
มีการเตรียมตัวกันยังไงครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันต้องมีทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโชว์ทั้งอะไรต่ออะไรอาจจะมีการละครผสมเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ คือเอาจริงพวกเราได้เคาะสนิมกันตั้งแต่โชว์คอนก่อนหน้านี้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราเครื่องร้อนมากๆ พร้อมที่จะแบบโชว์เต้นโชว์ร้องโชว์ performance ให้ทุกคนได้ดูกับงานนี้แบบจัดเต็มแน่นอน
อืม
ทั้งหมดเจ็ดคน
เต้นโชว์แล้วกันหนักใจอะไรมากกว่ากัน
มุดดิน
มุดดินใช่
เราจะพาทุกคนไปมุดดินกันนะครับ เพื่อหาทางออกไงหาทางออกไงใช่
เพราะว่าเออเราจะเออเรียกว่ามีหลายโชว์ที่อยากจะ represent ความเป็นตัวเราความ represent ความเป็นแบบว่าในเรื่องซีรีส์ของเราด้วย มีหลายโชว์มากมายเลยครับที่ create กันก็อยากให้รอดูดีกว่า คืออยากที่ผมเยอะเดี๋ยวผมหลุด
เออ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ดูดีแล้ว
เหมือนเบฟมีอะไรจะอธิบายอยากจะบอกเหมือนเบฟมีอะไรอยากจะบอก
อ๋อก็เจ็ดคนน่ะ มีทั้งโชว์กลุ่มโชว์คู่โชว์เดี่ยว มันมันอัดแน่นมากๆสำหรับแบบทั้งวันนั้นทั้งตลอดระยะเวลาที่ทุกคนอยู่ในฮอลล์แบบว่าน่าจะได้รับความเพลิดเพลินสนุกจนแบบ ถ้าใครไม่อยากออกจากป่านั้นอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราออกมาก่อนเองแล้วกัน
ด้วยการ
ไม่ออกมาด้วยกันเพราะว่าเรามีคนนี้ไงนำทางเขาเขาเป็นคนเออนำร่องขุดให้แล้วไง
น้ำหลงก่อน
ใช่
แรกๆ
คือใครตามแท็กก็ตาม ใครตามเบฟก็ตาม แต่เราไม่ตามแท็กแน่นอน
แต่ว่าถ้าถ้าตามบิลลี่กับเบฟเฮงนี่ต้องไปตามที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
พวกเราไปต่อที่ญี่ปุ่นนะ The Sign Fan Meeting ที่ญี่ปุ่นต่อนะ
ใช่ครับพิเศษมากๆเนาะ
อ่าใช่ครับ ไปกันวันที่เจ็ดเลย
ใช่
ต่อจากคอนเลย
โอ้โหเรียกว่าเดือดเลย
ตามไป
ใน fan meet ก็นี้มี special episode
อ่าใช่
นิดนึงละ special episode
สำหรับคนที่พลาดเนาะไม่เป็นไรครั้งนี้ เราเอามาให้ได้ดูกันแน่นอนเรียกว่าเป็นเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าหลังจากที่ประกาศไป line up ตารางต่างๆนะครับ มี special episode อยู่นั้นก็คือพี่ๆชาว X ก็คือแบบโอ้โหทำ Idol Fac เนี่ย เอากำไรจากไหน เออ ไม่เป็นไรเราอยากให้ดูครับทุกคน
โอ้ย
เราอยากให้ดูจริง
ยังติดค้างจากเอ่อ end credit ตอนที่ดูที่สยามภาวลัยตอนนั้นใช่ไหม
อ่า
อันนั้นที่มีบอสเซนเราออกมาแล้วเป็นที่สรุปอันนั้นแค่น้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวความ special มันมีแน่นอนครับ กับหน่วย Idol Factory ของพวกเรา แล้วก็การสืบสวนสอบสวนคดีต่างๆ รวมถึงก็ต้อง ซี จี ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วลางสังหรณ์การต่อสู้คิวบูแอคชั่น ซี จี
อืม
จัดเต็มให้ทุกคนได้จุใจแน่นอนครับกับ Special อี พี
ๆอืม
ที่พูดถึงต้องพูดถึงให้ได้วันนี้คือ costume กันวันนี้ก็มาให้เห็นกันแล้ววันนี้นิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อย
แต่นี้ costume จะเป็นยังไงครับ
costume
อันนี้เป็นว่า look นั้นไม่รู้ว่าจะเป็น look จริง ๆ หรือเปล่า หรือจะเป็นแค่ look โปรโมทอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะ
แต่จัดเต็มทุกด้านแน่นอน
ใช่
แต่ทุกด้านมันต้อง costume มันต้องไม่ได้ไม่ได้
ไป
ใช่
แน่นอน
แต่ละคนแต่ละสไตล์
โอ้ยเท่มากนะ แต่ละคนเขาจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นแนวแบบแคมป์ด้วยเป็นแนวผจญภัยด้วยเหมือนแบบว่าได้ไปลุยป่าต่างๆอย่างเงี้ยแบบว่า
ชอบ
เราที่เราถ่ายเป็นมีพ็อปมีนู่นมีนี่มันแบบ feel มัน feel ได้นะแล้วพี่
ใช่
เปิดเพลงอีกโอ้โหแนวผจญภัยครับ บอกแล้วครับ จะพาทุกคนไปหลงป่า
อืมภาพรวมเหมือนแบบเราไปเที่ยว festival กันเนาะเออสนุกสนุกตีความออกมาอะไรอย่างนี้
เอ
ไม่ได้โอ้โหไปป่าไปปิ้งไก่นะ ไปป่าแบบ festival นะจ๊ะ
ไม่คุณเป็นไก่ไม่ใช่เหรอ
เอามีคนทะเลาะกันครับ
ปิ้งไก่
มีคนทะเลาะกันเกิดขึ้น
ฝากเลยครับกับ fan meet นี้กดบัตรกันเติ้ลวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่เตรียมความพร้อมกันขนาดไหน
ครับผม
ความพร้อมยังไงที่จะมาดู
ได้ครับ ฝาก The Sign First Fan Meeting นะครับ Concept Lost in the Jungle นะครับ สามารถซื้อบัตรได้วันที่ สิบ นะครับผม
สิบมีนา
ใช่ครับผม แล้วก็มาเจอกับพวกเราในวันที่ หก เมษายนนะครับผม สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
เวลาสิบโมง
สิบโมง
ใช่
บัตรราคา ห้าพันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาท สามพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
benefit เป็นยังไง
จุใจ
จุก
จุใจจริง
เยอะมาก เยอะมาก สามารถดูรายละเอียดต่างๆ ได้ทาง Idol Factory ครับ ตอนนี้ลงไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนได้เห็นว่าจุใจแค่ไหนครับ
แล้วก่อนนะก่อนจบนะจะให้คนแบบว่า spoil คนละสามพยางค์ว่าทำไมถึงต้องมาดูพวกเรา
โอ้โห
ไอ้แท็กต้องปิดซ้ำ
ผมเริ่มเลยด้วย
เฮ้ย
คนท้ายดิ
มองไปกล้องกลาง
เอ่อ
โอเค
เอ้า
เอ้า
ใช่ไหม
ได้คนแรกได้คนแรกเอาคนแรกเลย
ไปหลงป่าครับ
เออโอ้โห
ห้ามซ้ำมาพญานาคครับ
เออ
อ้าว
เอา spoil หนักนะเนี่ย
เฮ้ย
พญาครุฑจะดิ
ป๊าป๊าดุ
เอาดูอีกแล้ว ดูอีกแล้ว ไฟลุกแน่
หลงไม่ลืมครับ
เฮ้ย
มุดดินกัน
เฮ้ยแล้วบอกไม่เอาตอนแรกบอกไม่เอาไม่เอาเห็นไหม
แล้ว
สุดท้ายนะต้องเจ๋งนะ
โอ้โห เออ
ลืมไม่หลงครับ
โอ้ยลืมไม่ลงลืมไม่ลง เออ
ลืมไม่หลง
ลืมไม่หลง
ลืมไม่ลง
ลืมไม่ลง
เออ
สุดท้ายฝากด้วยครับ
เออแถมแถมแถมให้กลับ
พี่เบบแถมอีกเปล่า
ไม่แถมแล้ว สวยงามแล้ว